Angel of darkness, angel of darkness, the world is in your hands, but I will fight until the end.
นี่เริ่มอัดแล้วโอเค
จำเป็นต้องใช้
เอานะ
มามามา
เอาเรากุญแจ เอ้ากุญแจ
พี่ยังไม่เก็บอีกเหรอวะ
โอ้ไม่มี
เอ้ายังไม่มีใครเก็บเลย
โหไอสัตว์ยังไม่เป็น พี่จะไม่ไม่เป็นงานเลยวะเฮีย
โอ้ร้องไม่เป็นงานไอ้เหี้ยคิดว่าคนอื่นต้องเข้าใจแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาดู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 หลบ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 ตัวนี้ตัวแรกตัวนี้ตัวแรกตัวนี้ตัวจริงนี่นี่ดูดูนะดูดูไอสัตว์เอ้ยไม่อยากจะคุยเลยกูตีหกล้านเนี่ย ไอสัตว์
เฮ้ยได้ข่าวว่าระเบิดตู
โดนเข้าไปหกล้านนี่ครับ ผมไม่รู้ผมทำหน้าที่เสร็จแล้วผมเก็บเสร็จแล้ว
ไปต่อ
โอ้หน้าที่ของนี่สายบู๊ไอสัตว์
ติด นี่
วิ่ง
บูบู
บู
ดูดูดู
เดี๋ยว
การเล่นวิฟการเล่นวิฟ
เบ่งพลังแป๊บเล็งก่อน ไม่ถึงเหรอวะ
ยิงหน้าผาดินาย
อ่ะโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วล้านเนี่ย เฮ้ยผมนี่รอเก็บของเดียวเลยนะ
นี่กุญแจขึ้นด้วยความรวดเร็วแล้วเราก็กด
ไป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 
ไงวะทางนี้ อุ้ยมีเขาแย่งกดด้วย
ในตอนนี้ต้องขยันทำงาน
อืม โจรสลัดโจรสลัด
ไม่รู้ครับผมนี่วิ่งสวนเลยครับ
ดู เบ่งพลังยิงไม่โดนเอายิงให้ยิงอีกเอ้ายิง
ไม่บ้าเลยเหยียดแม่
ยิงจนกว่าจะโดนอ่ะ
ขึ้นยังวะจะได้เก็บ
<coughs>
เออโอ้ดันต่อไป
เอาเก็บกุญแจ
เอาไปไปไปเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้ยจริงๆมันไวนะเนี่ยถ้าไม่ติดไอ้ด่านยักษ์บ้าข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยไอ้ด่านเฮียเนี่ย
จริง
โหมานาผมแม่งเยอะกว่าเลือดอีกไอ้สัตว์
เน้นอินน่ะ
คูเซเฮียอะไรเนี่ย
กูเซ
มันแบบ
กูเซกุ
เออแม่งอินอินนำก็จริงมันก็ดีนะแต่แบบพี่ พี Attack ผมแม่งสองพันเจ็ดสามพันสอง
ครูครูเซสายแกนคอร์สไง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเขียน
ไม่ติดไม่ติด
เดี๋ยวผมจะเขียนเลขให้ดู
เออ
status ผมเป็นยังไง
รอบนี้มันมองใครวะ
เนี่ยอันนี้อันนี้คือ P Attack นะ
มันเหมือนจะมองหมู ใช่ป่าวะ
อันนี้ P Attack ผมนะอันนี้
โอ้ยมันมองหมูนายต้องเหยียบมาอีกอ่ะไอ้นี่มันตีไกลได้นะไปยืน
M
ไหนไหนเพียง
พี่ดูดิเนี่ย P Attack กับ M Attack ผมมาไอสัตว์ คือไม่ไม่มี M Attack เลยเฮียแม่งมีแต่ P Attack
จะ
มึงจะมาต่อยกูทำควยอะไรอ่ะ
มันต่อยกูกระเด็นเฉย
มึงจะมายืนตรงกูทำไมมึงบางจะตายห่า
นี่นี่ดูดู
โดนแล้วน่ะ damage ครับ
อุ้ยสัตว์สัตว์แป๊บ
เห็นไหม
ระเบิด super armor แตก
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บเปิด เปิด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 ซองเร็วเปิดซองไอ้สัตว์
super armor แตกได้ยินเสียงรู้เลยอ่ะ
ทุบ ทุบประตูสิครับไอ้เหี้ยมึงจะรอผมตัดริบบิ้นเหรอทุบประตูเลยเลย
เอา หมูหมู ลงมา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮีย บอกแล้วว่าโล่เลเวลเท่าไหร่กูกันได้สิบเอ็ดครั้งเลยนะ
แต่ผมอัพมาน้อยไงผมอัพกันแค่สี่ครั้งครับโดนธาตุไฟนี่ก็สามครั้งแล้ว
มาพัง
เดี๋ยวผมต้องไปหาไปหาซิล magic damage ว่ะ
ตบ
ซิลซิลพีแอทแทกไอ้
จะเมจิกอะไรนะเอาวิทย์มาบ้างเด้อไอ้เหี้ย
ซิลเอ็มแอทแทกอะ
เฮ้ยนี่เขาไม่ตีใหญ่แมงมุมไม่ใช่เว้ยเร็ว
ผมนี่เดินชนอย่างเดียวเลยครับ
ไอ้หมูต้องมาอยู่ตรงนี้กัน
Come on come on come on come on
มอง
ทำเป็นแอคไอสัตว์กูเดินชนเลยอู้ยเดี๋ยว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 
นี่ติดโล่
นี่หลบหลบข้างประตูเว้ยหลบข้างประตูเว้ยอู้โดนชน
โล่ มานี่มานี่
โอ้ยขิด
เหมือนเหมือนเรียกหมา
แล้วมันดูมันเกาหัวไปนู่นเที่ยว
ไปไอสัตว์ไป ไปดิไปดิไปดิ
โล่โล่เอาโล่ซีดากอนไปแดกไอ้สัตว์ ไอ้เด
มันเดเซิร์ตไม่เหรอได้ซีดากอนมัน
ทุบ
กากไปแล้ว
เฮ้ยซีดากอนก็พอแล้วจริง
โอ้โหเราซีดากอนก็
อือหือเฮียผมมีขอตีเสาดีกว่าครับตีเสาเงียบๆเป็นเจียมตัวไอ้สัตว์ เฮียกูเตะอย่างเดียวเลย
ดูดูอ้าว ร้อยแตก
แต่ทำไม เอ็ม Attack ผมน้อยวะ ไม่เข้าใจ
ของมันตามเลเวล
ของผม ของผมมันไม่มี M Attack เอ้ากดผิดกูไปกดใช้ค้อนตอนไหนเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโพวอล์กมันนะ
นี่เพื่ออะไรเนี่ย
เออ
ไม่กดใช้ค้อนตอนไหนวะ
แล้วมึงจะขวิดอะไรตรงนั้นไอ้
เอ้ยมันมีประตูไงทำตามสัญชาตญาณ
โอ้นี่เขาผม นี่เขาผมแก้ผ้าผมแก้ผ้าเรียกมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แค่พาเรียกด้วย
โอ้ส้นตีนที่ผายไม่ยอมเดิน
นี่มองอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอจะตายไหม
ดูดูผมเปิดโล่แล้ว
เห็นนะโลเด้งแล้วนี่ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
มึง มึงช่วยมาเร็วๆได้ไหม
เนี่ยจ้า
มา มาดีเนี่ย กูเปิดโล่ก่อนแล้ว เราตัวรอดก่อน
อ๋อ ไปโลด ก็กุมกันไว้อย่าละทิ้งพวกพ้องของท่าน
เปิดโล่เปิดโล่กัน อุ้ยสัตว์ไฟลวกอุ้ยร้อนร้อนร้อนไอ้เหี้ย
อ้าวหมูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลืมไปกดกระโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ากระโดดไม่ขึ้นสัตว์
เอา ไปนู่นแล้ว เอ้าเดี๋ยวอ๋ออยู่นี่
ไฟลวกก็ตายห่าอยู่แล้ว กดกระโดดไม่ขึ้น
นี่อ่อนแอนี่หว่า
ไม่กดกระโดดไม่ขึ้นผมลืมไปว่าผมเปิดโล่ไว้
โยนระเบิดน้ำเขียวแฟนต้านี่
ทุบอย่างเดียว
คลิกซ้ายก็เทพแล้ว
<laughs> ดูดูขอเตะทีเขาเตะอย่างเดียว
ผมไม่เคยหลังๆนี่ผมไม่เคยใช้นี่ผมเพิ่งไปกดเพิ่งไปกดเพจ Holy Cross ผมลืมไปผมยังไม่เคยใช้เลยอย่าเพิ่งตีดิขอขอขอผม
มานี่ไอ้สัส อันนี้มา
Holy Cross ก่อนได้ไหมสามวิ
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งทุบดิอย่าเพิ่งทุบดิ
เฟโดมันเข้าไปแล้วอ่ะ
ไอสัตว์กูซื้อ ทำไม damage มันไม่ขึ้นอ่ะทำเหี้ยอะไรก็ทำเลยว่าเฟโด
นี่ไงขึ้นแล้ว
เมื่อกี้ผมตีมันไม่ขึ้นสัตว์หวยจะลอง skill หน่อยแม่ง ไม่เห็นได้ผลอะไรเลย แม่งไม่ได้โชว์ Holy Cross เลยอะอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแพงซื้อมาตั้งแปดร้อยไอ้เหี้ย ควยเอ้ย
เท่าไหร่นะ
แปดร้อยเลยเหรอ
ซื้อมาแปดร้อยแปดร้อยแปดสิบ
ทำไมซื้อมาแพงยังวะ
โคตรแพง
เอามาให้กูซื้อเจดดีกว่ามา
มันมันมีแต่ราคามันมีแต่ราคาประมาณเนี้ย
ก่อนควรแต่ก่อน ช่วงนี้มันเป็นช่วงของแพงไม่ควรจะซื้ออะไรทั้งนั้นเลย
ไม่ทันแล้วผมกดไปแล้ว
อ่าเฮียไข่ผิดประตูอีกแล้ว กูไปไข่ดูดอีกแล้ว
ไปแล้วผมผมรู้งานผมขยันไป
ช่วงนี้ช่วงนี้มันแพงทุกอย่างอะ
แพงทุกอย่างจริงๆอ่ะมีแต่มีอย่างเดียวมี Holy Kick ก็ถูก Holy Kick แม่งลงมาพัน ลงมาเก้าร้อยแล้ว
ดูดูดู
เคลียร์ทางให้หัวหน้าดิ
อือหือเคลียร์ให้หัวหน้า พี่รีบไปทำกิวเลยนะให้ไวเลยเนี่ยจริงๆ
เหยียดไหม
ชื่อกิวอะไร
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคอให้เหยียดไหม
ดูไหมเอ๊ะอยากลองไหม
มามามา
โอ
เหี้ยอ้ยู่ๆก็ติดไฟฟ้าไอ้สัตว์
ย มันช็อตหมดเลย
เหี้ย
skill มันอะ
มึงจะวิ่งก็ไม่บอกกูไอ้ห่าเอ้ยกูจะได้หลบก่อน
<laughs>
โอ้ยมึงทำเหมือนกูกลัวมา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 เดี๋ยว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 
โดนอะไรตายปะ
ในในตัวผมมีไฟฟ้าด้วยเห็นไหม
มันโดนอะไรตายเมื่อกี้
โดนพี่หมูเตะมั้ง
อ๋อ
เตะไปแสนสาม
<laughs> ขอตัง
ชื่ออะไรกุ๊กกุ๊กทีมไหมครับ
กูกองทีมไอ้เหี้ยดูสามทหารเสือดิ กูกองทีม
ลูกไก่ลูกไก่สามตัว
เหี้ยเอ้ยเอาลูกเป็ดดีกว่าเนี่ย เอาเหี้ยเป็ดกูตกไปแล้ว
มา รู้จักรู้จักรู้จักการรีเวนต์ไหม
อืม จากการรีเวน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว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 ก็รู้ว่าใครจะ revenge ใคร
เฮ้ยอโพคาลิป
มามามา
เพื่อนมาหาแล้ว
อ่า
มึงกูเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาการมันก่อนมันจะทำท่าอะไรผมไม่ใช่ผมทุบไปแล้วผมทุบมิติไอ้สัตว์
โอ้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 
โอ้กูกูจัดละกูจัดละมามา
โอ้ยพอแล้ว
ทำไมไม่มี damage เลยอ่ะ โอ้โอ้
เอาเลเซอร์โอ้ เลเซอร์ยังหมุนต่อไปหรือเปล่า
อ้าว ไม่ไม่มัน stun ไปแล้วนี่
อ๋อไม่หมุนมันล้ม
มันล้มไปแล้ว
อ๋อชาร์จใหม่แล้ว
อ๋อมามา
อือหือ
อะไรอะไร
อะไรของมึง
โอ้โอ้กิ้งกิ้งกิ้ง เย้นี่
ไอพี่หมูนั่งเตะแรงว่ะ
เหมือนจะมีหมูช่วย
พี่หมู shield break ให้หน่อยดิพี่หมู shield break เวลเยอะอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ โอ้
ชิลเบกอ่ะ
เอาเอาเอาลูกลูกลูก
โอ้ยวิ่งก่อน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  โอ้ยเอา
ปล่อยตัวไว้แป๊บเดี๋ยวปล่อยตัวไว้แป๊บ
เอาอีสัตว์อีสัตว์เอ้ยอยู่ๆกูจ่ายใจ ฆ่ามันฆ่ามันก่อน
ฆ่าลูกอยู่แป๊บนึงเอาลูกมันกระเด็นแล้ว
ผมนี่ปล่อยตัวทิ้งไว้เลยนะนี่
ผมสลับตัวก็จะตายห่าอยู่แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยไว้เลยเนี่ยเพิ่งมา
ไม่ต้องปล่อยแล้วจ่ายไปจ่ายไปแล้วใจนึง
อ้าว
จ่ายแล้ว
จ่ายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วเมื่อกี้
โดนที่อะไรไปก็ไม่รู้ผมนี่โคตรงง
อันเนี้ยเนี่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 ยหลอดนึงเนี่ยเดี๋ยวรู้กัน
อ่ะ
แล้วลูกมันวิ่งมาหาเหี้ยอะไรกู
ตีให้อยู่เนี่ยอุตส่าห์โปรเทคเลย แล้วนี่ระเบิดอะไรเยอะแยะเนี่ย
ยิงเปิดโล่มา
ลูกลูกมันก็กระเด็นใช่ไหม
ลูกมันเยอะเนาะ
อู้อะเลเซอร์อะไรเนี่ยมันสะกิด ยังเหลือลูกอีกตัวฮะแต่มันใกล้บอสไปหน่อยวะ <laughs> ลูกออกมาอีกอะ
มาดิ
ดูอาการก่อนมันใช้ท่าอะไร
โอ้ยช้าว่ะ
อ่า อือหือจอผมขาวเลย
โอ้โหเฮียผมนี่ทุบเลยครับไอสัตว์
<laughs> เฮ้ยทุบศพ
โอ้ยเอ้ยสามตาสามใจนี่ยิ่งกว่า Apocalypse อีกไอ้ยิ่งยิ่งกว่ายิ่งยิ่งกว่ามาติคอย
โฟกัสลิเป็นโหดกว่า
อะโพตอนผมเป็นการเยี่ยนโล่เยอะนี่ผมไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเฮีย ว่าผมไม่มีโล่เท่านั้นแหละไอสัตว์เอ้ย
โอ้กล่องทองหนี
เนี่ยดูดีเนี่ยดูให้ของแต่ละคน
ไหนไหนเปิดเปิด หีบอยู่ไหนวะอ๋อ
โอ้ผมนี่วิ่งไปเปิดเลยครับ
เฮ้ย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 
intermediate เฮ้ย
เฮ้ย
เอเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยมามามาบอกแล้วมากับผมนี่โชคดีมามามา
เฮ้ย
เอ้ยว่ะมาว่ะ
เฮ้ยหลังจะหักแล้ว
เอ้ยโกดเอ้ยโกดทาวเดี๋ยวดูอันนี้อะไร
ไม่เอา มาเอามามา
เฮ้ยหลังหลังจะหักแล้วหลังจะหักแล้ว
อะไรเนี่ยไม่เอา
สุ่มได้เท่าไหร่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 โอ้ขยะเข้าตัวผมหมดเลยเฮ้ยเอ้ยไม่มีใครสนใจใครเลยสัตว์
เอามามาไว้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 
เฮ้ยได้เว้ย
อดไอสัตว์
<laughs> วู้
มันเอาไปแลกมันสะสมเอาไปแลกใช่ไหมมันสะสมมัน
บอกแล้ว
หกอันมั้งนายรู้สึก
เอาไปแลกได้เลยเปล่า
ใช่ปะ
ใช่ หกอัน
ควยกดหลังแทบหัก
เดี๋ยวเราไปขาย <laughs>
ผมบอกแล้วมาผมต้องมีม้าสักอันหนึ่งแม่ง
ไปไปไป